ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ สิ่งที่น่ากลัวกว่าเขมร สงสัยกันเยอะว่าเขมรจะเอาปราสาทไปทำอะไร อยากได้หนักหนา ตาควาย ตาเมือนทม ตาเมือนโตด อังเคิลวุ้นเส้นดูละครจักจักวงวงเกราะเพชรเจ็ดสีมากไปหรือเปล่า ถึงจะตีเอาปราสาทจากสยามไปให้สุดที่รักคิ้วงามป้าราณี ทั้งทั้งที่ปราสาทเขาพระวิหารก็ได้ไปก็อยู่ในสภาพทรุดโทรมเสื่อมทรามแทบไม่ได้รับการดูแลเลย ยังมักมากอยากได้ไม่สิ้นสุด สิ่งที่น่ากลัววันนี้คือความกากของฮุนเซน บุคคลที่ไม่มีความสำนึกด้านสิทธิมนุษยชนอยู่ในตัวแม้แต่น้อย บวกกับความไร้วินัยของทหารเขมร จึงวางใจอะไรไม่ได้เด็ดขาด ปิดจ็อบภาษีทรัมป์เมื่อไหร่มันยิงอีกแน่ กองทัพเขมรไม่ต่างจากกองทัพโจร เรื่องระเบียบวินัยไม่ต้องพูดถึง ไม่สนขั้นตอนอะไรทั้งนั้น อยากยิงเมื่อไหร่ก็ยิง และพิสูจน์ให้เห็นแล้วหลังการหยุดยิงหลังเที่ยงคืนวันจันทร์ ทหารเขมรยังยิงทั้งคืน เรื่องความมีวินัยของทหารไทย คนนอกอาจมองไม่ออก แต่จะบอกว่ามีวินัยสุดๆ ดูทหารพราน สิบเก้า นายที่ติดอยู่ในสนามรบ ขาดการติดต่อถึง เจ็ด วัน ทุกวันผ่านไปเหมือนอยู่ในขุมนรก แต่ก็รอดมาทั้ง สิบเก้า นาย ความมีวินัยเท่านั้นที่ทำให้ทหารพรานเหล่านี้สามารถหลุดพ้นจากสนามรบออกมาได้ และสังเกตให้ดี เมื่อได้รับการช่วยเหลือ ทหารพรานทุกนายกดปลายกระบอกปืนลงพื้นทั้งหมด เพราะความมีวินัย ทุกอย่างจึงเป็นไปตามอัตโนมัติ ป้องกันอุบัติเหตุโดยไม่ตั้งใจ นี่คือมืออาชีพ ผิดกับทหารเขมร จากคลิปที่ปล่อยกันว่อนโซเชียลไม่ต่างจากกองโจร ไร้วินัยแม้กระทั่งการเก็บรักษาอาวุธ หันปลายกระบอกปืนสเปะสปะมั่วไปหมด แต่มีสิ่งที่น่ากลัวกว่าความไร้วินัยของทหารเขมร นั่นคือความไม่เอาไหนของรัฐบาลไทย เหมือนจะยังตกใจเสียงปืนกันอยู่ จนทำอะไรไม่ถูก หยิบจับอะไรก็ดูผิดไปหมด นึกถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาในช่วงสงครามเสียกรุงครั้งที่สองอยู่ในขั้นเสื่อมทราม พระเจ้าเอกทัตทรงหลงสตรีจึงโปรดให้ห้ามยิงปืนใหญ่ บ้างก็ว่าให้ลดดินปืนลงเพราะกลัวนางสนมหูแตกหรือตกใจ ทำให้ไม่สามารถยิงปืนข้ามคูพระนครถึงค่ายพม่าได้ สุดท้ายก็เสียกรุง สภาพรัฐบาลไทยขณะนี้เหมือนคนตกใจเสียงปืนจริงๆ ภาระจึงไปตกที่ทหารเกือบทั้งหมด บางภาระก็ไปตกกับเอกชน ดูการเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับการถูกผลกระทบเป็นตัวอย่าง อนุมัติเสียดิบดีไปเป็นอาทิตย์แล้วครับ กรณีเสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาท กรณีทุพพลภาพรายละ เจ็ดแสน บาท กรณีบาดเจ็บสาหัสรายละ สองแสน บาท กรณีบาดเจ็บมากรายละ หนึ่งแสน บาท กรณีบาดเจ็บเล็กน้อยรายละ ห้าหมื่น บาท แถมยังเปิดรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากประชาชนทั่วไปอีก เขาด่ากันให้เช็ดครับ งานศพจบไปแล้ว วันนี้เงินยังไปไม่ถึงมือผู้ได้รับผลกระทบ อีกอย่าง ชีวิตชาวบ้านมีค่าน้อยเหลือเกิน น้อยกว่าคนเสื้อแดงเผาเมืองถึงเจ็ดเท่าตัว แต่ยังมีที่น่ากลัวกว่าความไม่เอาไหนของรัฐบาลพรรคส้มครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เพจ เฟซบุ๊ก พรรคประชาชนโพสต์ข้อความว่า ทางเดียวของไทยคือต้องกอดหลักมนุษยธรรมตามกฎหมายสากล แก้นโยบายเลือกปฏิบัติโดยด่วน จากกรณีที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ออกหนังสือประกาศเรื่องการยกเลิกปฏิบัติงานชั่วคราวของผู้สื่อสารชาวกัมพูชา และการให้บริการผู้ป่วยชาวกัมพูชาโดยมีรายละเอียดคือ หนึ่ง ยกเลิกการปฏิบัติงานชั่วคราวของผู้ช่วยสื่อสารชาวกัมพูชา และจิตอาสาต่างประเทศ สอง ปิดการให้บริการ เอส เอ็ม ซี Premium ชั่วคราว สาม ยกเลิกการรับยาแทนและงดรับเคสใหม่ผู้ป่วยชาวกัมพูชา สี่ ผู้ป่วยชาวกัมพูชาที่ยังนอนรักษาอยู่ในโรงพยาบาลให้จำกัดพื้นที่ให้ชัดเจน มีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคประชาชนมีความเห็นว่า ประเทศไทยจะสามารถยืนหยัดในเวทีนานาชาติได้อย่างภาคภูมิใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การใช้กำลังปะทะกันระหว่างประเทศนั้น ก็ด้วยการยึดมั่นหลักมนุษยธรรมและหลักกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นหลักประกันว่าประเทศไทยจะไม่ดำเนินการใดๆที่ทำให้ไทยเสียเปรียบในเวทีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อนุสัญญาเจนีวา สี่ ฉบับ ลงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยประเทศไทยได้ลงนามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ว่าด้วยกฎการทำสงครามและหลักสิทธิมนุษยชนในยามสงคราม โดยเฉพาะภาค สอง ข้อ สิบสอง ผู้สังกัดในกองทัพและบุคคลอื่นที่จะได้กล่าวถึงในข้อต่อไปนี้ ซึ่งบาดเจ็บหรือป่วยไข้ จะต้องได้รับความเคารพและคุ้มครองในทุกพฤติการ บุคคลเหล่านี้จะต้องได้รับการปฏิบัติและรักษาพยาบาลด้วยมนุษยธรรม โดยคู่พิพาทซึ่งตนตกอยู่ในอำนาจ โดยไม่คำนึงถึงลักษณะความแตกต่าง อันเป็นผลเสื่อมเสียเนื่องมาแต่เพศ เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา ความคิดเห็นทางการเมือง หรือเหตุอื่นใดที่คล้ายคลึงกัน การเลือกปฏิบัติของโรงพยาบาลในการรักษาผู้ป่วย ถือว่าขัดต่อหลัก International Humanitarian Law จะทำให้ประเทศไทยเสียหายมากในเวทีโลก และเสี่ยงต่อการถูกกัมพูชานำไปขยายผลในเวทีระหว่างประเทศ พรรคประชาชนได้รับข้อมูลว่ากระทรวงสาธารณสุขและแพทยสภา รวมถึงสบทก ได้รับแจ้งเรื่องนี้แล้ว ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งออกแนวปฏิบัติที่ชัดเจนสอดคล้องกับหลักสากล พรรคประชาชนขอย้ำอีกว่า ความขัดแย้งครั้งนี้เป็นเรื่องระหว่างรัฐต่อรัฐ เราไม่ต้องการให้ความขัดแย้งบานปลาย กลายเป็นความขัดแย้งเกลียดชังระหว่างประชาชน เพราะถึงที่สุดแล้ว ไทยและกัมพูชายังจะต้องกลับมามีความสัมพันธ์ต่อกันในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีการติดต่อแลกเปลี่ยนทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมต่อไป ครับ โง่แล้วเสือกอวดฉลาด คิดว่าเขมรมันจะจบแค่นี้หรือ คิดว่าหน้างานมันจะราบรื่นอย่างนั้นหรือ นี่คือสงครามไม่ใช่งานประกวดสุนัข ขนาดทหารเขมรที่ไทยจับได้ ทางรัฐบาลเขมรมันบอกว่าเราลักพาตัวมา ระยำครับ ในการสู้รบการจับเชลยศึกไม่ใช่ทำง่ายๆ อีกฝ่ายต้องวางอาวุธถึงจะจับได้ ในสนามรบมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ทุกวินาที ถ้าพรรคส้มบอกว่าจะกอดหลักการลองไปนอนไปกินกับทหารที่แนวหน้าสักวันสองวันดีไหมครับ หรือลองถามหมอในโรงพยาบาลแนวชายแดนว่า แต่ละวันต้องรับมือกับอะไรบ้าง ว่างพอที่จะดูแลทหารหรือคนเขมรที่บาดเจ็บหรือเปล่า ไอ้พวกขวางคลองน่ากลัวจริงๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty